รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะนายอนุชาบุรพชัยศรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าท่านนายกเนี่ยรับทราบรายงานสถานการณ์การท่องเที่ยวประเทศไทยที่สะสมระหว่างเดือนมกราคมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี 65 นี้นะคะ
ค่ะ
โดยข้อมูลล่าสุดเนี่ยจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเขาเปิดเผยตัวเลขเข้ามาค่ะบอกว่าตอนนี้การเติบโตอย่างต่อเนื่องของนักท่องเที่ยวไทยโอ้11 ล้านคน 49,769 ตัวเลขกลมๆก็11 ล้านคนนะคะ
ค่ะ
นะโดยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินเข้าในประเทศเนี่ยอันดับแรก1คือมาเลเซียค่ะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียชอบมาเที่ยวประเทศไทยมากเลยนะตอนนี้
อืม
แล้วก็อินเดียอันนี้อินเดียนี่เชื่อนะเพราะว่าในช่วงของการไปเที่ยวหลายคนเนี่ยถ่ายภาพมา
ค่ะ
มีแต่ชาวนักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะคะตอนนี้ให้ความสนใจมาเที่ยวไทยเยอะมากแล้วก็สปป.ลาวก็สนใจมาเที่ยวไทยมากเช่นเดียวกันอันดับ4คือสิงคโปร์และอันดับสุดท้ายคือกัมพูชานะคะ
ค่ะ
หลายประเทศใน อาเซียนคือเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เปิดประเทศพร้อมๆกับเราก็เลยได้มีการเดินทางเข้ามาเที่ยวเยอะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากตม.นะคะส่วนข้อมูลนัก
อืม ค่ะ
ท่องเที่ยวจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่าตั้งแต่ที่ประเทศไทยเนี่ยเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามา ต่อวันเนี่ยนะคะเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีนักท่องเที่ยวประมาณ 60,000 คนถึง 70,000 คน และได้มีการคาดการเอาไว้นะคะว่าเดี๋ยวจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอีก11 ล้านคน11 ล้านคนนะคะเมื่อรวมกับการท่องเที่ยวในประเทศ175 ล้านคนต่อครั้งก็จะทำให้มีรายได้ในการท่องเที่ยวรวมถึง 1.5 ล้านล้านบาทค่ะ
ค่ะ
สำหรับเป้าหมายในการ เขาก็มีเป้าหมายอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะในปีหน้าก็คือคาดการเอาไว้ว่าอยากจะให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ20 ล้านคนเพราะฉะนั้นก็เป้าหมายก็ไม่ได้สูงเกินไปเป็นไปได้ว่าจะถึงแน่ๆเพราะว่าหลายคนก็มองไปถึงว่าปีหน้าเดี๋ยวประเทศจีนก็มีแววว่าจะเปิดประเทศอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ